สวัสดีค่ะทำคลิปแรนดอมนะคะให้ไพ่เล่าเรื่องคุณนะคะ ท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปย่อมเป็นดวงของท่านนะคะไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญละค่ะมาเจอก็คือดวงท่านอย่างแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์ท่านเจ้ากรรมนายเวร ของท่านหนุนดวงให้มาเจอค่ะ ฟังนะคะเผื่อเป็นไกด์ไลน์ มีอะไรจะเกิดขึ้นไพ่จะเล่าเรื่องคุณสองดาบค่ะ คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจความลังเล อาจจะเป็นความรักก็ได้หรือเป็นเรื่องงานก็ได้ อาจจะมีโอกาสเข้ามาหลายช่องทาง ถ้าเป็นความรักก็เสน่ห์แรงมีคนเข้ามาเยอะจนคุณเลือกไม่ถูกก็ได้ งานก็เหมือนกันอาจจะมีคนมาเสนอเรื่องงานให้คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ อ่าแน่นอนค่ะไพ่เดทแปลว่าคุณจะตัดสินใจและทิ้งอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณแล้วไพ่เดท คุณตัดจบได้อย่างแน่นอนอืมสิบเหรียญคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีเจอความรักใหม่ที่เขาพร้อมจะเป็นครอบครัวกับคุณคุณจะไม่มี ความทุกข์อีกต่อไปจักรวาลเปิดให้คุณจริงๆค่ะไพ่ The World บางท่านอาจจะได้คู่ต่างชาตินะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ไปแล้วรวยค่ะรับเงินรับทรัพย์ค่ะ พลังงาน ใบถัดไปค่ะ King of Wands การงานค่ะชื่อเสียงความสำเร็จ ท่านจะถูกโปรโมทนะคะสำหรับงานที่ท่านไปทำนี้ เพราะความสามารถของท่านผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ พลังงานใบถัดไป Emperor จริงค่ะ อืมท่านได้คู่ต่างชาติก็ได้นะจริงๆนะคะมีไพ่ต่างประเทศออกมานะ The World The Emperor หรืองานเนี่ยถูกโปรโมทและได้ตำแหน่งใหญ่เพราะท่านมีความสามารถนะคะ หรือธุรกิจท่านขยับขยายก็ได้ค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะไพ่สิบดาบอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ท่านจะต้องตัดสินใจละทิ้งมันจริงๆนะคะ เอ่อบางสิ่งบางอย่าง อย่างงานเนี่ย ถ้าช่วงหนึ่งงานตัวนี้มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไร เอ่อไม่มีคนต้องการน่ะ อืมตลาดตลาดไม่ต้องการนะคะมันต้องมีการเปลี่ยนค่ะ Chariot อาจจะเป็นนำสินค้าตัวใหม่อะไรใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ เอ่อหรือท่านบางท่านมีเกณฑ์ย้ายแต่ไม่ได้แปลออกจากงานนะย้ายสาขาย้ายตำแหน่งก็ได้ อืมมันแปลได้หลายประเด็นนะบางท่านก็ อาจจะบอกว่า เอ่องานเก่ามารีโนเวทใหม่ก็มีหรือบางท่านก็มองว่า เอ่อ เขาเรียกว่าตัดทิ้งไปเลย ทำใหม่ไปเลยก็ได้นะ เอ่อ หกถ้วยค่ะ บางท่านเจ็บปวดกับความรักก็อาจจะมีเกณฑ์คนรักเก่ากลับมาก็มีนะ ที่อาจารย์อ่านไปตอนแรกอะจบความสัมพันธ์ แต่บางท่านก็ไม่จบก็มีนะเนี่ยแบบนี้ บางท่านก็จบไปแล้วแต่แล้วเขามาตามตื้อตามง้อเนี่ย ถือดอกไม้มาง้อคุณ พูดคำออดอ้อนอ่อนหวานคุณก็ใจอ่อนให้เขาอีกแล้วอ่ะ อืม อ่ะ ยังไงอีกขออีกสักห้าใบ ไพ่พระสังฆราช ผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำจุน เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงคุณจริงๆค่ะ เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ไปปฏิบัติธรรม สวด ท่านไม่ บางท่านก็อาจปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระที่บ้าน บางท่านก็ไปปฏิบัติธรรมที่สถานที่ปฏิบัติธรรมที่วัด หรือสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ได้นะคะ สำนัก เป็นสำนักปฏิบัติธรรมก็มี หกเหรียญเพื่อเปิดดวงให้เงินให้ทรัพย์เข้ามามากๆเลย ราชินีพระจันทร์ เสน่ห์แรงมากๆ คอนโทรลได้ทุกเรื่องค่ะ สำหรับใบนี้นะ ห้าถ้วย ใครก็ตามที่คิดร้าย เขาจะกลับมาง้อคุณนะ สู่หกคุณ คนรักเก่าที่เมื่อกี้พูดไป สำนึกผิดเลยแบบเนี้ย เออ เขารู้เลยว่าเขาผิดนะ ใครก็ตามที่จากคุณไปเนี่ย เขาสำนึกมาขอโทษคุณ มาขอคืนดี อ่า มิเห็นโลง มิหลั่งน้ำตาเนาะ ไปเจอคนที่ร้ายไง คนที่หลอกลวงจนไม่เหลืออะไร แล้วก็กลับมาหาคุณนะ ไพ่จะบอกงั้น โอเค ดูหลังไพ่ สรุปว่ายังไง อือหือ ไพ่บอกว่า คุณน่ะยืนเด่นเป็นสง่า ชัยชนะเป็นของคุณในทุกด้าน คุณมีความสามารถ เพราะที่ผ่านมาคุณมีความอึด มีความอดทน มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต คุณถึงสามารถเป็นซุปตา ยืนอยู่บนเวที สง่างาม นี่คือตัวคุณค่ะ น้อมรับได้เลยค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ